สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ keepgoing Channel นะครับ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารที่เขื่อนอุบลรัตน์กันนะครับ มีร้านอาหารเปิดใหม่ และมีอาหารที่ค่อนข้างที่จะอร่อย เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรับประทานอาหารกันที่ร้านแห่งนี้นะครับ ร้านแห่งนี้ชื่อว่าร้านคุณนายบ้านนานะครับ ตั้งอยู่ในอำเภออุบลรัตน์อยู่ติดกับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ได้ยินไหมว่าบรรยากาศของร้านอาหารร้านนี้สวยมากๆเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ ร้านอาหารใหญ่เลย ว้าว แล้วเพื่อน สวัสดีครับ
คุณนายบ้านนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีซุ้มนั่งไหมครับ มีซุ้มนั่งไหมครับ
มีค่ะคุณลูกค้าชอบแบบเป็นส่วนตัวหรือว่าชอบวิวบรรยากาศ
เอา
แต่ว่าข้างในมันจะเหลือเฉพาะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะหรือว่าเดินดูก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ เหลือเฉพาะด้านนอกนี่ใช่ไหมครับ
ด้านนอกด้านนอกก็มีแต่ว่าตรงนี้มันจะดีหน่อยคือมันมีผ้าม่านแต่ว่าโซนด้านนี้
อืม
ยังไม่มีผ้าม่าน
ไม่ว่างเหรอไม่ขอเดินดูหน่อยมีว่างไหมตรงนี้
ว่างค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าเดินดูก่อนก็ได้
ไป ครับ ว้าว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ครัวคุณนายบ้านนานะครับ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่ ตั้งอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ วันนี้เราจะมาทานอาหารกันนะครับ ครัวคุณนายบ้านนาโฮมสเตย์
เดี๋ยวระหว่างที่รออาหารผมจะพาไปเดินชมร้านอาหารแห่งนี้นะครับ มีความสวยงามว่ามีโซนต่างๆตรงไหนบ้างนะครับ ไปชมกันครับ
ที่นี่นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วนะครับ ยังเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะครับ มาดูลักษณะของโฮมสเตย์ที่มีไว้รับนัก ท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นบ้านเป็นหลังแบบนี้นะครับ บ้านแต่ละหลังก็จะมีชื่อด้วยนะครับ บ้านชมสวน บ้านอิงฟ้า บ้านเปี่ยมรักอะไรพวกนี้นะครับ แต่ราคาผมยังไม่ได้เช็คนะครับ เดี๋ยวไปเช็ค ราคากันเองนะครับ ว่าราคาที่เขา ขายนี้คืนละเท่าไหร่นี่อาหารก็มาแล้วนะครับ อาหารน่าทานมากเลย อันนี้เป็นข้าวผัด โอ้โหตำถั่วหมูกรอบ สมชื่อจริงๆว่าอร่อยมาก จัดจ้านมากๆเลยนะครับ ตำหอยโข่ง น่ากินมาก หอยโข่งไม่ใช่หอยนา เอ้ยนี่หอยนาไม่ใช่หอยโข่ง น่ากินมากเลย
ครับหลังจากที่เราทานอาหารกันอิ่มแล้วนะครับ เราก็จะไปเดินย่อย แล้วก็เดินชมภายในร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ยังมีที่อีกหลายจุดเลยนะครับที่เรายังไม่ได้เดินชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆเดินชมภายในร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนกลับบ้าน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ร้านอาหารที่เราแนะนำวันนี้น่ามาทานแล้วก็น่าพาครอบครัวมาพักผ่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามาติดตามชมนะครับ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ